สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งเช่นเคยกับเฮียบิ๊กในช่อง Big Bang ก่อนอื่นเลยเฮียก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เฮียกันด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของเฮียนะครับ นี้เป็นช่องใหม่ช่องสำรองของเฮียนะครับ Big Bang ศูนย์ศูนย์สอง นะ อ่าใครที่ กดแล้วนะครับอ่าฝาก ช่องเก่าด้วยอ่าช่องเดิมของเฮียนะครับ ช่องหลักของเฮียนะครับ Big Bang ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ อ่าใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ฝากไปกด Subscribe ฝากไปกดติดตาม ฝากไปกดไลค์ด้วยนะอ่ะวันนี้ เรามาอยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time อีกแล้ว โอ้โห นะครับ Caishen Wins นะ เกมอาแปะนะครับ Lucky Time ใครอยากรู้นะครับว่า Lucky Time เป็นยังไง กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะ เฮียปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับอ่ะไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ อาแปะเป็นยังไงบ้างครับ ทุน หนึ่งพัน เอามันๆไปเลยครับ Turbo Auto สิบหมุน ชิงฉาบ เจไหลต่อครับ อือหือเจ จบรอบหมุนแล้วหมุนเองดีกว่าครับไป อือหือประทัดครับ เอไหลต่อเนื่อง อือสัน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 โอ้โหเปลี่ยนเป็นฉาบเรียบร้อย แตกวาย อือหือเจ ลูกเอไหลต่อเนื่องครับ อือหือเอครับ โอ้โหชิงฉาบไหลอีกโอ้โห มาดีครับ ลูกสิบก็มา เคก็มี โอ้โห ประทัดแตกไว ชิงฉาบไหลต่อคิว อือหือ ลูกเจครับ มีไหมแหม scatter ก็โอ้โหเสียดายประทัด scatter ก็โผล่เรื่อยๆครับ อือหือ อืม อืม เหมือนจะเข้า แต่ก็ยังครับ โอ้โห มาซื้อเลยแล้วกัน โอ้โห เข้าปุ๊บห้าตัวปั๊บ ลุ้นหน่อยครับ โอเค หมุนดีครับ สิบสี่ว่าไง โอ้โหยังสวยครับ ไปต่อ โอ้โห เอารอบหมุนกันบ้าง โอเคอยู่ครับ อุ้ย เฉียวไปนิดเดียว อือหือพอสิบหกคูณสิบหกครับ จัดไปให้รู้จัก อือหือ โอ้โห โอ้โหเงียบ เจมา เก้าสิบหกบาทครับแหม มีอีกไหม อือหือ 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 อือหือเจ โอ้โหสิบหกบาท โอ้อีกเจ็ดหมุนครับโอ้ยเจมาดอกนี้เจ็ดสิบสอง อือหือประทัดคิว อีกหนึ่งร้อยครับ อือหือ โอ้โห โอ้โหมาครับลูกนี้สองร้อยสี่สิบเจไหลต่อคิวสิบแตกวาย อือหือ วายไปอยู่แถวสามครับ แม่อีกสองร้อยเก้าสิบหก โอ้โหคืนทุนแล้วครับ อีกสี่หมุนที่เหลือถ้ามีคำนวณกำไรล้วนๆ scatter โปรโอ้โหประทัดอีกสองร้อยแปดสิบแปด อือหือ อีกสองหมุนครับ โอ้โห รอบสุดท้ายว่าไงลูกเจครับ อุ้ยอุ้ยลูกคิวลอยต่อ scatter สี่ตัว โอ้โหชิงชาบ จะมาอีกไหมโอ้โหเข้าฟรีอีกแล้ว ฟรีในฟรีครับโอ้โห ของฟรีอ่ะ ชิงชาบไหลต่อร้อยหกสิบ อือหือประทัด โอ้โหลูกเอสิบแตกไว อือหือสิบต่อเนื่องครับ โอ้โหเจแตกไวอีกโอ้โหไกลเหลือเกิน อือหือ โอ้โห สี่ร้อยสี่สิบบาท โอ้โหกำไรแล้วอ่ะ อือหือชิงชาประทัดมาต่อคิวด้วย ลูกเจแถวแรกมาไหมอือหือได้เคครับ อือหือ โอ้โห สามร้อยสามสิบหก โอ้โหชิงชามาอีก อือหือเสียดายประทัด โอ้แถวสองครับ อีกสามร้อยยี่สิบครับโอ้โหแตกแล้ว โอ้โหเค ยังไม่หยุด อือหือ โอ้โหลูกเคครับ โอ้โหจบเลยครับสามพัน สองพันสามร้อยหกสิบแปดโอ้โหแตกแล้ว เหมือนเดิมนะครับเฮียแนะนำเสมอนะ กำไรเกินหนึ่งเท่าเนี่ย ควรเลิกได้แล้วนะครับ นี่สองพันกว่าอุ้ย scatter นี่มาสองพันหกเลยอ่ะ โอ้โหเข้าฟรีอีกต่างหาก โอ้โห ได้ของฟรีครับโอ้โห เฮียขอไปต่อนะครับ ขอลุ้นต่ออีกนิดนะ อือหือประทัดครับแตกไว โอ้โหมาเต็ม อือหือ โอเคครับ อือหือ scatter โอ้โหซองแดง โอ้โหคิวครับ อือหือประทัด โอ้โหชิงชาบไหลต่อ ลูกสิบมาต่อครับ โอ้โหเจ โอ้ยังไม่หยุดโอ้ยเอต่อเนื่องครับ อือ โอ้โหเคกับสิบ โอ้โหประทัด โอ้ย ลูกเจ อืมสิบชิงชาบเต็มแผง โอ้โห อืมยังได้ต่อเคครับโอ้ยประทัดมาแล้ว โอ้โห โอ้โห scatter อืม เหมือนจะเข้าฟรีครับ อือหือ อือหือลูกเค โอ้ยเจครับ อุ้ยเจลุ้น scatter อีกตัวหนึ่ง อือหือ มีลุ้นนะครับแบบนี้ โอ้โห มาซื้อเลยแล้วกันโอ้ สี่ตัวครับ scatter มาลุ้นกันครับ โอ้โห แม่เฉียวไปนิดเดียว โอเคหมุนดีครับ อีกทีนึง โอ้โห มา วัดกันไปเลยครับไป เบ็ดยี่สิบครับ เอาสักทีครับ โอเค ไม้แรกรอดถือว่าโอเคครับ สวย อยู่ใกล้ครับเสียวแล้วครับ อ่านั่นไง โอ้พูดไม่ทันขาดคำ ไป มาแล้วเอาให้สุด โอ้โหอย่าไปกลัว โอเค เน้นหน่อย สักที มาดีครับ สักทีครับ สักทีโอ้โห ไปครับ อ๋อเออโอ้โห เอาให้สุดไปเลย ถอนคืนด้วยโอ้ยเบรกเบรกพอ มารอบหมุนกันขอนิดนึง ขอสักนิดนึง นิดนึงโอ้โห โดนแล้ว โอ้โห หมดครับ ไม่เหลือแบบนี้ โอ้โหลัคกี้ไทม์พาแตกมาแล้วอ่ะ โอ้โห หมุนตกดำบ่อยมากครับ เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ก็ สนใจสมัครและเข้ากลุ่มนะครับคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับกลุ่ม Lucky Time นะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องใหม่ของเฮียด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอช่องนี้ช่องแรกนะครับ ฝากไป Subscribe กดไลค์ให้ เฮียกันด้วยนะครับในช่อง Big Bang ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ